ศิษย์เซ็นมีครู เซ็น Master บทที่ หก เมืองจีนคือมาตุภูมิของพุทธนิกายเซ็น แผ่นดินเกิดของเซ็นนี้คือเมืองจีน บิดาแห่งพุทธนิกายเซ็นนั้น เป็นชาวอินเดีย เป็นพระสังฆปรินายกองค์ที่ ยี่สิบแปด สายอินเดีย แล้วมีทายาทจีนอีก ห้า คน ช่วยกันสืบทอดต่อๆกันมา ด้วยความยากลำบากแสนเข็ญทั่วกันทุกคน จนได้เวลาพร้อมที่จะวางรากฐานหลักสูตรเซ็น ก็ต่อเมื่อถึงชั่วคนที่ หก คือครูบาเว่ยหลาง และจะเป็นการสิ้นสุดของวิธีการถ่ายทอดด้วยวิธีที่เรียกว่าการถ่ายทอดจากจิตสู่จิตนั่นเอง คำว่าเซ็นนี้คือเสียงอ่านภาษาญี่ปุ่น แล้วทำไมต้องอ่านแบบนี้ น่าสงสัยไม่เข้าใจ เรื่องราวมากมายทั้งตกอยู่ภายใต้กฎแห่งการเปลี่ยนแปลง จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุ แล้วเกิดผลขึ้น จะเป็นอย่างนี้ จะเป็นเช่นนี้ เป็นธรรมดา แล้วเรื่องราวเกี่ยวกับครูบาเซนนั้น จะเป็นที่นิยมในสังคมไทย จากนี้ไปไม่ช้าเกินรอแน่นอน ขอสรุปแบบรวบรัดดังนี้ เซน ภาษาญี่ปุ่น ฉาน จีนกลาง เซี่ยง แต้จิ๋ว ทยาน สันสกฤต ส้นเกาหลี
Each.
เซน สากล เซน ไทย ขอเพิ่มเติมนิด ในเมืองไทย จำเป็นต้องใช้คำว่าเซนนี้ และเจาะจงจะเขียนแบบนี้ จากความเห็นของอาจารย์ธีรธาตุบอกว่า ถ้าจะเขียนคำว่าเซน เซน เซน นั้นไม่ได้แน่นอน เนื่องจากได้เกิดความเข้าใจผิดที่แก้ยากมาก คือ เมื่อเขาไม่รู้จักเซนเลย แล้วจะทึกทักว่าเป็นลัทธิของแขกเจ้าเซน จึงเป็นเรื่องน่าคิดมากว่าเหตุใดและทำไมคนจึงไม่รู้จักเซน ไม่สนใจเซนเลย ขอฝากเป็นข้อคิด ดังนั้นเป็นเพราะจีนเองที่นำเอาเสียงอ่านของภาษาแขกแล้วออกเสียงของจีน จึงได้กำหนดนำตัวอักษรจีนแล้วอ่านแบบจีนเพื่อรักษาเสียงเดิมอยู่นั่นเอง เมื่อญี่ปุ่นรับเซนไปบ้านเมืองเขา จึงนำอักษรจีนนี้ไปพร้อมกับการอ่านเสียงญี่ปุ่นว่าเซน แล้วทำไมเมื่อมีความสนใจเรื่องของเซนแล้ว จำต้องเริ่มต้นอ่านจากภาษาอังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมัน สเปน สงสัย จะหมดความสงสัยแน่นอน ถ้าลองย้อนรอยกลับไปหาประวัติศาสตร์จีน แล้วจะเข้าใจกระจ่างชัดเลยว่า ยังเป็นความโชคดีของมนุษยชาติ ที่ชาวจีนได้มีวิวัฒนาการจารึกเรื่องราวต่างๆ ที่เราเรียกว่าวิชาประวัติศาสตร์นั้น ชาวจีนจะโดดเด่นเรื่องการบันทึกเหตุการณ์ในอดีต ไว้อย่างละเอียดถูกต้องชัดเจนมาตั้งแต่โบราณกาลโน้นเลย นั่นคือยอดนักปราชญ์จีนเมื่อ สองพัน ปีเศษโน้น สมัยราชวงศ์ฮั่น ปราชญ์ซือหม่าเชียน หรือบิดาแห่งการบันทึกประวัติศาสตร์จีน ผู้วางรากฐานวิธีการเสนอข้อมูลทางประวัติศาสตร์จีนอย่างมีหลักการ พร้อมรายละเอียดที่ตรงตามความจริงได้ชัดเจน เชื่อถือได้แน่นอน พิสูจน์ความจริงตามที่ได้บันทึกไว้จนบัดนี้ เป็นความโชคดีของนักศึกษาเซนตรงที่ชาวญี่ปุ่นหรือชาวเกาหลีเมื่อมาเมืองจีนมาศึกษาที่สำนักเซนในเมืองจีนนั้น สิ่งที่น่าคิดที่ต้องจารึกไว้คือ เมื่อเขารับเซนจากสำนักในเมืองจีนนั้น เนื่องจากเซนในเมืองจีนได้มีการสืบทอดต่อเนื่องในผืนแผ่นดินที่ภูมิปัญญา พุทธะแห่งโพธิปัญญา เต๋าแห่งธรรมชาติ และลัทธิขงจื้อแห่งความกตัญญูรู้หน้าที่ จึงเป็นเหตุให้เซนในเมืองจีนโดดเด่นมากที่สุด ทางด้านสติปัญญา ด้านธรรมชาติ ภาพแวดล้อมทิวทัศน์ และด้านความกตัญญูรู้หน้าที่นั่นเอง จึงเป็นภูมิปัญญาเพิ่มเติมนอกเหนือจากความรู้ทางปัญญาของเซนแต่เพียงอย่างเดียว จะเห็นได้ชัดมากจากศิลปะภาพวาดของจีน มีความโดดเด่นสมบูรณ์มาตั้งแต่ราชวงศ์ถังแล้ว และต่อมาในราชวงศ์ซ้องนั้น ศิลปะการวาดภาพได้พัฒนาไปไกลถึงการสื่อความหมายลงในภาพพร้อมภูมิปัญญาของพุทธ เต๋า และขงจื้อ ด้วยการฝากมรดกทางภูมิปัญญาของชาวจีนลงในภาพเพียงภาพเดียว ให้ผู้ชมภาพเกิดจินตนาการย้อนรอยกลับไปหาความเป็นไปของชาวจีนอย่างน่าอัศจรรย์ใจ ขอจงโชคดีในอาณาจักรเซน สธโนคาพร สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบสามนาที